ต่อไปนี้เป็นการฝึกท่าสาธิต วิธีการโยกเอวแบบหมี ซึ่งเราเรียนจาก หมอคนหนึ่งที่อยู่ทางภาคใต้ของไต้หวัน เขาจะบอกว่าหมีเนี่ยเวลามันลุกขึ้นเดินเนี่ยมันจะต้องโยกเอว เพราะว่าน้ำหนักตัวข้างบนมันหนัก ถ้าว่าเรา เดินไปเดินมาปวดหลังปวดเอวเนี่ยนะ ก็ให้ทำท่าเนี่ย เดินเหมือนหมีอ่ะ มันก็จะทำให้ โยกพวกส่วนหลังของเราได้ หรือเดินท่าเหมือนท่าชาลีแชปปิน ท่านี้จะเป็นท่าที่ ทำวันละห้านาทีสิบนาทีทำสนุกสนุกเล่นๆขำตัวเองด้วยนะ ก็เป็นประโยชน์สำหรับการโยก บิดเอว เนี่ยเหมือนหมีไหมเหมือนชาลีแชปปิน เป็นท่าบริหารร่างกาย อันนี้เราอยู่ที่เมือง ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียอากาศดีมาก และสามารถที่จะบิดโยกร่างกายเอวให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง